สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้วิ่งตรงๆ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ สถิติยังเดินดีต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณ สูตรนี้ดาวเรืองจะคิดคำนวณย้อนหลังกันทั้งหมดสามงวด เพื่อจะหาค่าของงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน หลักสูตรวิ่งระยะสั้น วิ่งจะได้มาทั้งหมดสองตัวจะเข้าตัวหนึ่ง เรามาเริ่มกันเลยนะคะเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด สูตรนี้จะมีสองตัวนะคะ เลขวิ่ง ได้เจ็ด สี่บวกศูนย์ ได้สี่ วิ่งบนสองตัว มีเจ็ดและสี่นะคะ เราลองมาตรวจผลรางวัลกันว่า เจ็ดนี้จะเข้าอยู่ หลักใด หวยราง งวดประจำงวดถัดมา เลขสามตัวบนเป็นเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเดี๋ยวเรามาตรวจผลรางวัลกันนะคะ เจ็ดแปดเจ็ดเข้าเจ็ด เข้าเจ็ดทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยค่ะ มาดูงวดถัดมาเลยนะคะศูนย์บวกเจ็ดเข้ากับเจ็ด เจ็ดยังมาอยู่นะคะ หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด สูตรนี้ง่ายๆค่ะระยะสั้น เดี๋ยวเรามาตรวจผลรางวัลนะคะว่า เลขสองตัวนี้จะเข้าตัวใดตัวหนึ่งหรือจะเข้าทั้งสองตัว สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสอง เดี๋ยวเรามาตรวจผลเลยนะคะ เข้าเจ็ดหลักสิบ มาดูงวดถัดมาค่ะ ศูนย์บวกสองได้สอง ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เดี๋ยวเรามาตรวจผลรางวัลเลยนะคะ สามตัวบนเลขออกห้าเจ็ดเก้า ห้า เจ็ดเก้าเดี๋ยวมาตรวจผลรางวัลนะคะ เราคำนวณได้สองแล้วก็เจ็ดจะเข้าตัวใดตัวหนึ่งหรือเข้าทั้งสองตัว เข้าเจ็ดหลักสิบค่ะเจ็ดมากันติดกันสามงวดเลยนะคะเจ็ด เข้าวิ่งบนสามงวดติดแล้วนะคะเรามาดูงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนาว่ามันจะมีเจ็ดอีกไหม เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดมาอีก ใส่เจ็ดหลัง หกบวกเก้า เป็นสิบห้าเราใส่ห้าหลังค่ะ ดาวเรืองคำนวณได้เจ็ดเราก็ห้านะคะสูตรนี้ เราต้องรอลุ้นผล ว่าเลขสองตัวที่ดาวเรืองคำนวณได้นั้นจะเข้าหรือจะหลุด จะอยู่ในตำแหน่งใดของสามตัวบน เจ็ดจะมาอีกงวดไหมเป็นงวดที่สี่ เป็นการคำนวณนะคะเผื่อถ้าท่านใดชอบก็สามารถตามได้ถ้าไม่ชอบ ก็ผ่านผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ ดาวเรืองขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ